ก่อนกลับบ้าน ไม่ได้มาเป็น 10 กว่าปีแล้วค่ะทุกคนจ๋า10 กว่าปีจะ 20 ปีแล้ว ร้านอาหารตำนานป่าที่ระยองจ้า ดูความอลังการ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยค่ะทุกคน สวยสวย สวยมากเลยค่ะ ร้านอาหารตำนานป่าค่ะ ก่อนถึงบ้านเพ นานมากเลยไม่ได้มา เดี๋ยวพาถ่ายให้ชมนะคะ เดี๋ยวจะพาถ่ายอาหารให้ดูด้วยว่าเมนูมีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยจ้า ตำนานป่ารีสอร์ทด้วยนะคะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากสวยธรรมชาติ มาระยองเกาะเสม็ด แวะทานอาหารนะคะทุกคน เดี๋ยวรัตตี้จะถ่ายอาหารให้ดูด้วยว่า น่ากินแค่ไหนนะคะ ดูสิร่มรื่นมากเลยค่ะทุกคนจ้า ร่มรื่น กลับจากเกาะเสม็ดค่ะ ก็เลยแวะหน่อยหนึ่งแวะทานข้าวกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปดูหน้าตา อาหารว่าน่ากินแค่ไหนที่เราสั่งมากินนะจ๊ะ โอ่งโถงอลังการมากเลยค่ะทุกคนจ้า รับกรุ๊ปทัวร์ได้เยอะมาก รวมๆแล้วอร่อยกันทุกคนเลยค่ะ เมนูอาหารนะคะ น่ากินทุกเมนูเลยค่ะ ต้มยำกุ้งของเรากำลังเดือดได้ที่ ปลากระพง ทอดราดน้ำปลา เมนูน้ำพริกลงเรือจ้ะ ประทับใจมาก ดูผักสิคะ มีหมูหวานให้ด้วย อร่อยมากเลยจ้า น้ำพริกลงเรือไข่แดง ตำนานป่าจ้า สวยธรรมชาติมาก